นี่แหละคือวันหยุดที่แสนพิเศษ Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yoyond Channel กันอีกครั้งนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับ ทะเล วันนี้เป็นวันหยุดซึ่งโยไม่ได้ไปทำงานก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวที่หาด หาดกะรนค่ะ วันนี้โยพาทุกคนมาเที่ยวที่หาดกะรนกันนะคะ เรามาดูกันสิว่า ช่วงฤดู low season หรือว่าฤดูมรสุมที่หาดกะรนเป็นยังไงบ้าง ตามโยมาเลยนะคะ วันนี้ Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็คืออากาศ คือมีลมแรงแล้วก็มีฝนตกนิดนึง ก็คืออากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ โยก็จะ มาเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ
ตามโยมาเลยนะ จากจุดเริ่มต้นก็คือวงเวียนกะรน เราก็เดินวนมาทางซ้ายมือ เดินตามโยมาเลยนะ
พอเราเดินลงมาก็จะมีเป็นร้านค้าร้านอาหารร้านขายของฝาก มีให้บริการนะคะทุกคน เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่า <laughs> ไม่เห็นหน้าโยสนานใช่ไหมคะทุกคน ไม่ได้ออกมาเที่ยวทะเลเลยช่วงนี้เป็นช่วง มรสุมหรือว่าช่วงเป็น low season โยก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาเที่ยวทะเล เพราะว่าบางวันฝนตกบางวันก็อากาศดีก็เล่นได้เหมือนกันนะคะ แต่เผอิญว่า วันหยุดมันไม่ตรงกับวันที่อากาศดี <laughs> แต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ มีแดดออกนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
ตรงจุดนี้ก็จะมีร้านขายอาหารหน้าหาดนะคะทุกคน มีหลายร้านให้เลือกซื้อแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย สภาพอากาศวันนี้
ลมแรงมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูที่หน้าหาดกันนะคะ โอ้ว้าว ดูสิคะทุกคนอู้ ลมแรงมากๆเลย แต่วันนี้ มีแดด ตอนนี้ก็คือแดดยังออกอยู่นะคะ อู้ ฟังเสียงลม คลื่นทะเลแล้ว สู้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  สู้สู้นะ <laughs>
หาดกะรนก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาพักผ่อนกันนะคะ เพราะว่า เงียบสงบแล้วก็เป็นเหมือนบรรยากาศส่วนตัวและที่สำคัญก็คือ เล่นเซิร์ฟสนุกมากๆเลยค่ะ
นี่แหละคือวันหยุดที่แสนพิเศษได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็ อากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะจะทำให้เรามีชีวิตชีวาแล้วก็ มีพลังในการทำงานของวันรุ่งขึ้นนะคะทุกคนแวะมาเที่ยวทะเลกันนะคะ
หลังจากที่เราไปชมบรรยากาศหน้าหาดกันแล้ว โยก็เดินกลับมาที่วงเวียนกะรนอีกครั้ง และ
วันนี้โยก็จะพาทุกคนมาดูที่จอดรถของสมาร์ทบัสที่จะไปเที่ยวหาดป่าตองกันนะคะพอดีว่ามีเพื่อนๆ คอมเมนต์มาถามโยว่าถ้าพักอยู่ที่กะรนสามารถไปเที่ยวหาดป่าตองได้ไหม ตอบได้เลยว่าไปได้ค่ะมีรถบัสนะคะเป็นสมาร์ทบัสของภูเก็ตนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตุ๊กที่สามารถเดินทางไปได้นะคะเดี๋ยวโยจะพาทุกคนมาดูจุดขึ้นรถของสมาร์ทบัสกันนะคะทุกคน ตามโยมาเลยค่ะ
เริ่มต้นจากจุดวงเวียนกะรน เราก็เดินมาทางซ้ายมือนะคะทุกคน เดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ก็จะมีป้ายสมาร์ทบัส
อยู่ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อ นี่ไงป้ายสีน้ำเงินตรงนี้นะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะไปเที่ยวที่หาดราไวย์ให้ยืนรอรถสมาร์ทบัสอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเราจะไปเที่ยวที่หาดป่าตอง ก็คือต้องเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีป้ายรถสมาร์ทบัส อยู่ ตรงนี้นะคะทุกคนมองเห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ป้ายแบบนี้แล้วก็ จะมีตารางรถของรถสมาร์ทบัสวิ่งนะคะ ว่าจะมาเวลาไหน และเราก็ยังสามารถตรวจสอบ จี พี เอส แบบเรียลไทม์ว่ารถสมาร์ทบัส วิ่งใกล้จะถึงจุดที่เรายืนอยู่หรือยัง
ง่ายๆสะดวกสบายราคาแค่หนึ่งร้อยบาทตลอดสายนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินเล่นกันต่อค่ะ
ถ้าเพื่อนๆสงสัย เอ๊ะ มาเที่ยวภูเก็ต สามารถนั่งรถบัสหรือรถประจำทางไปเที่ยวหน้าหาดได้ไหม ราคาเท่าไหร่ อยากไปเที่ยวหาดไหน คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวโยจะมาทำรีวิวให้นะคะทุกคน ในส่วนของหาดกะรนก็คือชายหาดทอดยาวมากๆเลย และก็บริเวณตรงนี้ที่เป็นลานกว้างๆตรงนี้ ช่วงตอนเย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดช่วงเย็นๆนะคะทุกคน และก็จะมีนักท่องเที่ยวมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะมากๆเลยค่ะที่หน้าหาดกะรน
และที่หาดกะรนก็ยังมี องค์พญานาคนะคะ ใครที่แบบว่า มาเที่ยวแล้วอยากมากราบไหว้สักการะองค์พญานาคก็มาที่หาดกะรนเลยค่ะ มีที่หาดกะรนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบรรยากาศหน้าหาดกะรน สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ